สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นวันพฤหัสอากาศแจ่มใสใส่เสื้อก็แจ่มใสนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดเข้ามาดูมาชมสินค้าของวรดาหรือเข้ามาดู EP หรือ YouTube วรดาให้ดูนะคะ ให้ดูชัดเจนนะคะ ว่าเป็นช่องวรดาผ้าคามขอให้ท่าน ดู EP ถ้าท่านอยากได้สินค้า ท่านไม่อยากได้ก็ดูให้ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ สินค้าของวรดามีจริงพร้อมขายถูกต้องทุกอย่างตามกติกานะคะ สินค้าท่านซื้อชิ้นไหนเราส่งชิ้นนั้นให้นะคะ สินค้าของวรดาเป็นสินค้าพื้นเมืองทอมือสกลนครโดยตรงนะคะ เป็นสินค้า handmade นะคะ ชาวบ้านนะคะ กลุ่มโอท็อปชาวบ้านนะคะ วันนี้วรดาก็ได้ผ้ามาใหม่นะคะ ก็จะมาลงคลิปให้ท่านเพราะว่าวันนี้รีบอัดคลิปด้วยเพราะจะไปงานขาวดำเนาะก็ช่างค่ะ ช่างเย็บผ้าให้วรดานี่แหละ ลูกสาวของเขาเสียชีวิตนะคะ เป็นคนที่มาเอาผ้าให้วรดาประจำทุกรอบนะคะ เขามาเอาผ้าแต่เขาอุบัติเหตุค่ะก็เลยเสียชีวิตเนาะก็เลยจะไปร่วมงานนะคะ เป็นลูกสาวของช่างนะคะ ช่าง แต่นางคนนี้ก็มาเอาผ้าตลอดค่ะ คือเป็นคนมาวิ่งเอาผ้าให้แม่เนาะค่ะเพราะแม่แก่แล้วน่าสงสารก็เลยอยู่ไกลค่ะอยู่ต่างอำเภอแต่ก็จะไปค่ะ จะไปกับเพื่อนขายผ้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆวรดาจะสตาร์ทเลยนะคะ สินค้าของเราวันนี้มีกระโปรงและมีเสื้อจะมายกค่าเขาให้กันนะคะ วันนี้เราจะยกให้ท่านท่านใดสนใจรับเลยนะคะ สินค้ามาจำนวนจำกัดนะคะ โอเคสตาร์ทนะคะ อันนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ เป็นสปายเป็นกระโปรงเอวสม็อกนะคะ ที่วรดาลงไป 3-4 ผืนนั้นคือขายหมดทุกผืนนะคะ อันนี้มาใหม่นะคะวรดาได้มานะคะ พิเศษเลยนะคะ ก็ยังมาให้ท่านเหมือนเดิมราคาเต็มนะคะ 1,100 วรดาก็ให้ท่าน 900 บาทนะคะ ลายสวยๆนะคะ มา 3 ผืนนะคะ วันนี้นะคะ เอวนะคะ เอวตัวนี้จะใส่ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วนะคะ ใส่ได้ 25 ถึง 34 หรือ 35 เท่านั้นนะคะ ไม่ถึง 38 40 นะคะ ตัวนี้นะคะ จะใส่ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเอวอย่างวรดานี่ก็เอวอยู่3นะคะ 32 33 แต่คนใหญ่กว่าวรดานิดนึงใส่ได้นะคะ ตัวนี้ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องขาวรดาก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ 900 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ number 1จากราคาเต็ม 1,100 เราให้ท่านเพียง 900 บาทนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเนี่ยค่ะวรดาจะรีบไปก็เลยมารีวิวให้ท่านแต่เช้าเลย อันนี้ตัวที่2นะคะ ตัวที่สองใส่สบายสบายเลยนะคะ ใส่สบายง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ใส่เต็มที่ได้เลยนะคะ 25 ถึง 34 35 เหมือนกันนะคะ นัมเบอร์ 2 เราก็ยกให้ท่านเพียง 800 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ ทุกอย่างเราแบ่งปัน ทุกอย่างเราขายที่แบบว่าเอาพออยู่ได้นะคะ เราขายสินค้า อันนี้เป็นผ้าครามแท้สกลนครเลยนะคะ เพียง 900 บาทค่ะ มาอีกผืนที่สามนะคะ ตัวที่สามนะคะ มาวันนี้มาสามตัวนะคะ สามตัวเพิ่งได้มาตัดเสร็จสามตัวนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่าน เอวสตาร์ทเริ่มใส่ตั้งแต่ 25 นะคะ ถึง 34 นะคะ ขอให้ท่านทักทายมา ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วันนี้เรามีมาแบ่งปันท่าน อันนี้สวยนะคะ ลายผีเสื้อเล็กนะคะ ลายผีเสื้อเล็กใส่สบายง่ายๆค่ะ สินค้าของเราใส่ง่ายๆนะคะ ด้านหลังเป็นเอวสม็อกแบบนี้นะคะ เป็นเอวสม็อกแบบนี้นะคะ ง่ายๆเบาๆใส่ชิวๆนะคะ เรามาแบ่งปันพิเศษให้ท่านนะคะ คลิปนี้เราจะยกรวมกันกับเสื้อนะคะ เพราะว่ามันมาอย่างละนิดละหน่อยนะคะ สินค้าเราก็จะมายกรวมกันให้ท่านนะคะ แล้วยิ่งมาตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงาม เป็นกระโปรงเอนะคะ กระโปรงเอนะคะ แต่ไม่ย้วยมากนะคะ ใส่สบาย เอวนี่ 28 ยืดหยุ่นมัดได้ ใส่ได้ถึง 30 นะคะ อันนี้ราคาเต็ม 1,800 นะคะ 1,800 บาท แต่วรดามาขายแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เพียง 1,300 บาทนะคะ ยกพิเศษ อันนี้อัดกาวอย่างดีสวยงามมากนะคะ งานของเราตัดด้วยงานละเอียด ตัดสวยค่ะ ตัดง่ายๆ สบายๆ เราก็แบ่งปันท่านทุกๆคนนะคะ ราคาพิเศษ 1,300 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมา เอว 28 ใส่ได้ถึง 30 นะคะ ยาวสุดผ้าตัวนี้ก็ประมาณ 34 35 นะคะ ถ้าท่านอยากได้สนใจจริงๆ โทรมา วรดาจะทักทายรายละเอียดให้นะคะ เราจะยกนัมเบอร์ให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้เป็นนัมเบอร์ 4 นะคะ นัมเบอร์ 4 นะคะ สวยงามแท้แน่นอน เราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 1,300 บาทนะคะ ลดจัดพิเศษอยู่แล้วนะคะ รับรองผ้าของวรดาใหม่ ไม่ตกเกรด ผ้าของวรดาจะขายได้ตลอด เป็นผ้าใหม่ไม่มีผ้าตกค้างนะคะ ตัวนี้เอว 32 นะคะ ลายเล็กนะคะ ท่านดูใส่สบายสวยค่ะ ลายเล็ก ลายใส่ลายเล็กจะไม่ทำให้อ้วนนะคะ อันนี้เอว 32 ใส่ได้ถึง 33 34 เท่าวรดาใส่นะคะ ถ้าคนไหนเอวเท่าวรดาก็รับไปเลยนะคะ ตัวนี้ง่ายๆ สบายๆนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านทุกคนนะคะ พิเศษเลยนะคะ เต็มที่นะคะ ในราคานะคะ ในราคา 1,300 บาท ราคาเต็ม 1,800 นะคะ เราแบ่งปันจัดโปรให้ท่านเลย อันไหนที่จัดโปรได้เราจัดตลอดอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่ดึงสินค้าไว้ เราจะขายให้ท่านพิเศษพิเศษตลอดนะคะ นี่ค่ะ งามมากนะคะ เป็นกระโปรงเอย้วยแต่ไม่ย้วยเยอะนะคะ ใส่สบายง่าย ๆนะคะ ปวดแขนค่ะ เพราะแขนวรดาตรงนี้มันเคยหักนะคะ ยังเย็บมานะคะ บางทีก็ไปหิ้วน้ำในรถสวนนี่ก็เจ็บนะคะ นี่ค่ะ เราไปขอน้ำแล้วนะคะ แต่รู้สึกแพงมาก รู้สึกแพงมากก็ยังพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะคำนวณออกมาเท่าไหร่แน่นอนนะคะ เพื่อเราที่จะไม่ได้หิ้วน้ำนะคะ โอเค เราปลูกไปแล้วเราก็ใส่ใจเราก็รักนะคะ โอเค อันนี้เอว 30 นะคะ นี่สวยนะคะ เอว 30 เป็นผ้าดักแด้ที่วรดาขายนะคะ ตัดต่อสะโพกสวยงาม ทั้งผ้าทั้งค่าตัดนะคะ อันนี้วรดาขายจัดโปรอีกแล้วนะคะ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หรือถ้าท่านใดมีผ้าอยากตัดเลยก็ได้ตัวละ 600 ค่าตัดนะคะ อันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เพียง 1,100 บาทนะคะ เอว 32 นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อน เอว 30 นะคะ เอว 30 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย เอว 30 1,100 บาท จัดเบาๆให้ท่านนะคะ จัดเบาๆชิวๆไปเลยค่ะนะคะ 1,100 บาทนะคะ โอเค เราจัดให้เลย มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เอว 28 นะคะ ถ้าสีสดใสเราจะตัดสีหวาน ดูสวยๆนะคะ ตัดขึ้นมางามมาก เราก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ 1,100 บาทนะคะ จัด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 นะคะ ช่วงนี้จัดโปรอยากขายอยากขายจัดโปรนะคะ จัดโปรทุกคลิป จัดโปรทุกระยะนะคะ สินค้าของเราจัดแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย ทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน แบ่งปันให้ท่านพิเศษพิเศษนะคะ 1,100 บาทนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาเสื้อมายกต่อให้กระโปรงนะคะ กระโปรงและเสื้อนะคะ เราจะต่อคลิปกันไปเลยนะคะ เพราะสินค้าตัดก็มาไม่ทันนะ บางครั้งก็ตัดไม่ทันจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าครามแท้สกลนครนะคะ สี่ตะกอนะคะ ตัวนี้อกเท่าไหร่นะคะ วรดาจะดูให้ อันนี้อก 42 นะคะ แขนกระดิ่งสวยงามมากนะคะ กระดิ่งแยกนะคะ ตัวนี้จริงๆ ราคาเต็ม 1,600 แล้วก็ลดขายกันอยู่แล้ว 1,300 1,200 เนาะ แต่วรดามาจัดโปรให้ท่านอีกนะคะ วันนี้พิเศษ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้นัมเบอร์ 8 นะคะ อก 42 จัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,100 บาทนะคะ จัดโปรจัดพิเศษให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรพิเศษให้ท่านเลยนะคะ 1,100 บาทนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็อก 42 นะคะ ตัวนี้แขนเนี่ยค่ะ ต่อเชิงต่อเทินงามมากนะคะ ท่านดูนะคะ ช่างงานละเอียดมากนะคะ งานละเอียด วรดาก็แบ่งปันท่านพิเศษงานแต่งเลยนะคะ ตัวนี้ 1,200 บาทนะคะ อก 42 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นัมเบอร์ 9 วรดาแบ่งปันให้ท่านมีแต่ราคาพิเศษพิเศษ สินค้าของเราจัดโปรจัดโปรให้ท่านอยู่แล้วนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักรีบมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนนะคะ จัดให้ท่าน 1,200 บาทนะคะ ตัวนี้อก 44 นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ อก 44 นะคะ เป็นคอหยดน้ำลายหัวใจนะคะ คอหยดน้ำรูปหัวใจนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านพิเศษนะคะ 1,200 บาทเช่นกัน วันนี้เราจัดโปรทุกคลิปเลยนะคะ เราจัดโปรง่ายๆ ให้ท่านเลย วันนี้แบ่งปันให้ท่านสุดๆ นะคะ สินค้าของเราโอเค จัดโปรแบ่งปัน 1,200 บาทนะคะ จัดโปรให้ทุกคนเลยนะคะ เสื้อคลุมตัวนี้นะคะ เราก็จะมาจัดโปรให้ท่านนะคะ อก 44 นะคะ ใส่สบายง่ายๆ 1,200 บาทนะคะ คอจีนนะคะ คอตัวอื่นยังจัดมาไม่ทัน เราก็แบ่งปันท่านไปนะคะ ในราคาพิเศษ 1,200 บาท จัดๆ นะคะ ท่านใดสนใจ สินค้าดีมีคุณภาพ เป็นผ้าครามแท้สกลนครของเราก็โอเคค่ะ สินค้าทุกอย่างเราแบ่งปันสินค้าของเราถูกต้องทุกอย่างนะคะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องนะคะ เราจะไม่ขายแบบมั่วๆ นะคะ ขายแบบว่าซื่อตรงต่อลูกค้าและก็อาชีพของเรานะคะ เราก็จัดแบ่งปันให้ท่านเหมือนกัน ตัวนี้ 1,200 บาท อก 44 สตาร์ท 40 ใส่ได้ถึง 44 นะคะ ถ้าคำว่าสตาร์ท 40 ก็คืออก 40 ก็ใส่ขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ หลวมนิดหน่อย แต่ถ้า 38 ลงมาแล้วมันจะหลวมเยอะก็ไม่สวย เราก็เลยบอกให้ท่าน เรียนให้ท่านเข้าใจว่าใส่ 40 ถึง 44 ได้ค่ะ เราก็จะสตาร์ทให้ท่านไปใส่รวมๆ กันได้นะคะ โอเคค่ะ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้วรดาก็ได้สินค้าสวยๆ มานำเสนอนะคะ เพื่อวรดาจะได้ไปงานขาวดำของงานช่างนะคะ ของลูกสาวช่างนะคะ วันนี้ก็เลยมารีบลงคลิปให้ท่านนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะคะ วรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา กราบขอบพระคุณค่ะ ที่อุดหนุนวรดาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ